คุณสัตคุณคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับวันนี้ครับผมมาดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับชาวบ้านที่นี่เขาจะกินผักเฮือดกันซึ่งเป็นผักเฉพาะถิ่นที่จะขึ้นในช่วงหน้าแล้งช่วงนี้เท่านั้น แล้วช่วงนี้นะครับผักเฮือดก็หาไม่ยากครับจะหาซื้อได้ตามร้านค้าในหมู่บ้านทั่วไปแต่ตามผมมาดูเลยครับว่าผักเฮือดหน้าตาเป็นไงครับ วันนี้ผมไปตามหาผักเฮือดในตลาดกลางเมืองแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เขาว่าช่วงหน้าแล้งแบบนี้คนที่นี่จะนิยมกินผักเฮือดซึ่งเป็นผักพื้นเมืองของคนภาคเหนือครับ แม่ค้าไหนผักเฮือดฮะเนี่ย ไหน ป้าไหนอันไหนผักเฮือดอันนี้ป่ะนี่คืออย่างนี้กำเท่าไหร่ฮะเนี่ย
กำห้าบาท
อย่างนี้เราขายกำห้าบาทใช่ไหมฮะ อ๋อมันเป็นผักที่บอกเขาบอกว่ามันจะขึ้นแค่ช่วงนะช่วงนี้อย่างเดียวฮะ
ขึ้นช่วงเดือนนี้เดือนเดียว
เหรอ
มันก็ไม่กี่วันมันก็หมด
อ๋อขึ้นเป็นยอดอ่อนแหลมๆอย่างนี้ อ๋อเราเก็บมาทั้งยอดทั้งใบมันเลยใช่ไหมฮะเห็นเขาบอกว่าผักอันเนี้ยป้าเมื่อก่อน มันจะอยู่ในป่า
เจ้าอยู่ในป่าเจ้า
เหรอ จากนั้นผมตามพี่นุหินและพี่ล่าเข้าไปเก็บผักเฮือดสดๆจากต้น มองผิวเผินผักเฮือดจะคล้ายกับใบอ่อนต้นมะม่วงหิมพานต์แต่ชาวบ้านที่นี่บอกว่าใบแบบนี้แหละครับกำลังกินพอดี มันส้มว่ะ
อืม
เขากินกันหรือเปล่าที่เนี่ย
กินที่นี่เขาก็กินกัน
เหรอ
สมไหล เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยว
เปรี้ยวๆฝาดๆอืม
เปรี้ยวๆฝาดๆก็มีสองรสชาติ ดูมันยังไง
อืม
ดูถ้าใบแก่เขาจะไม่เก็บเขาจะเก็บใบ ตูมมันก็ไม่เก็บนะจะเก็บใบที่มันผลิออก
ขนาดไหนขนาดขนาดใบ
ขนาดขนาดนี้นี่นี่เขาจะเก็บขนาดนี้ ขนาดนี้ก็เก็บได้
อ่า
ขนาดนี้ก็เก็บได้นี่
อ่าอันนี้ใบใบขนาดนี้
ถ้าใบแก่ขนาดนี้เก็บไม่ได้ละ เพราะเขาไม่กินแก่กว่านี้เขาไม่กินละ
อืม อ๋อ
ออกช่วงเดือนกุมภามกรากุมภาเนี่ย
มกราคมพา
เริ่มออกจ้ะเริ่ม
ถ้าหลุดจากเนี่ย
จากนี้ไม่ค่อยมีละ
ก็คือจะหมดหน้าตลดแล้วเวลาเลือกเก็บเนี่ยเราเลือกเนี่ยที่บอกว่าไอ้ใบที่มันกลางๆเนี่ยมันคือใบกำลังพอดีที่เราจะกิน
ต้องรอปีหน้านู่นแหละ มันกำลังพอดี
อ่าถ้า
พอดีที่เราเก็บแต่แกะพอดีแต่ถ้าตูมใบ
ถ้าเป็นช่อๆกลมๆ
ช่อๆนี้เขาไม่เก็บเขาจะไม่เก็บ
อืม มันจะมีรสฝาดเหรอพี่
มันจะมีรสฝาด
อาหารพื้นบ้านจากผักเฮือดวันนี้ปลาลาจะแกงและยำผักเฮือดครับ เริ่มจากให้เอาผักเฮือดไปนึ่งจนสุกและหั่นเป็นฝอย จากนั้นตำเครื่องพริกแกงครับ จะมีพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ หอมแดงกะปิ โขลกไปสักพัก จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อน เจียวกระเทียมพอหอมๆ ใส่เครื่องพริกแกงลงไปผัด ก่อนจะใส่ผักเฮือดลงไปครับ ส่วนแกงผักเฮือด คนที่นี่เขาใช้ความหวานของน้ำแกงจากกุ้งแห้งที่ต้มแบบนี้ครับ จากนั้นให้ตำเครื่องพริกแกงครับ จะมีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เกลือและกะปิ จากนั้นให้ใส่ลงไปในกระทะที่ต้มกุ้งแห้งไว้แล้วก่อนหน้านี้ ใส่ผักเฮือดลงไป ต้มต่อไปอีกสักพักจนสุกครับ
แล้วเราไปนึ่ง
อ๋อนึ่ง
นึ่งนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาซอย ซอยแล้วเราก็ มีน้ำพริกมีเครื่องปรุงแล้วเราก็เอาไปคั่ว
แล้วไอ้ไอ้ไอ้น้ำพริกอะน้ำพริกเครื่องพริกเครื่องพริกที่เป็นของยำอะ
เครื่องเครื่องพริก ยำ
มันมีอะไรบ้างต้องใส่อะไรบ้างเวลามี
ต้องใส่พริกแล้วก็ใส่หอมแดง
อ่า
ใส่กะปิใส่ข่า แล้วก็คลุก คลุกแล้วเราก็ เอาลงเจียวหมูแล้วก็เจียวกระเทียม
อื
ก็น้ำพริกลง
ม อืม
ก็คั่วผักเฮือดลงไป
หมายถึงว่าพอเอาเครื่องแกงอะไรเสร็จแล้วก็เอาผักเฮือดใส่ลงไป
จ้ะ
แล้วค่อยเอาไอ้หมู ที่ที่เราเจียวน้ำมัน
หมูเจียวนั้น
อันนั้นน่ะใส่
ใส่ใส่กับน้ำพริก
ที่ อ๋อใส่กับน้ำพริกที่หลังใช่ไหมฮะ
จ้ะ จ้ะแล้วก็
อันนี้ก็คืออันนี้คือเมนูยำ
เมนูยำ
อ่าพอเสร็จจากยำแล้วเราจะมีเป็นแกงแกงทำไงบ้างปะเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่
แกงเรา
ตั้งน้ำก่อนใช่ไหมตั้งน้ำให้เดือด
ตั้งน้ำ ถ้าเรามีกุ้งเราก็ใส่กุ้งลงไป
เออ
ต้มกุ้งก่อน
ผมเห็นนะใส่กุ้งแห้งต้มกุ้งเพื่ออะไรฮะ
ต้มให้มันหวาน
อ๋อ
ให้น้ำมันหวาน
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนคนทางเนี้ยเราอยู่ป่าอยู่เขามันไม่มีกระดูกหมูหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
แล้ว มันมันไม่มี
อ๋อ
เราก็ใส่กุ้งแห้ง
ใส่กุ้งต้มเพื่อให้น้ำหวาน
เจ้า
อ่าพอพอเราต้มกุ้งแห้งแล้วทำไงต่อครับ
ต้มกุ้งแห้งแล้ว คลุกน้ำพริก
ก็ตำน้ำพริกใช่ไหมน้ำพริกเรามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ตำน้ำพริก น้ำพริกเรามี มีพริกมีหอมมีกะปิแค่นั้น
พริกหอมแดงกะปิ อ๋อแล้วก็ตำ
แล้วก็ตาม
พอตำเสร็จแล้ว
ตามเสร็จแล้วเราก็ใส่ที่หม้อที่ต้มไว้
เอาไปใส่ไอ้น้ำที่กับกับกุ้งที่ต้มไว้อ่าแล้วนะครับ
เจ้า ใส่หม้อที่ต้มไว้แล้วเสร็จแล้วเราก็
ผัก
ผักลงไปเลย
อืมเสร็จ
แล้วผักมันจะ ถ้าเราจะให้มันสุกแล้วก้านมันจะเปื่อย
วิถีชีวิตคนแม่เสลียงเขามีวิธีถนอมอาหารจากผักเฮือดที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษครับ คือวิธีการเอาผักเฮือดไปนึ่งจนสุกใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้แช่เย็นสามารถเก็บเอาไว้กินได้ข้ามปีอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ ผมได้ลอง ชิมผักเฮือดสองจาน คือจานแรกเนี่ยชาวบ้านเขาเอามาทำเป็นยำซึ่งวิธีการทำยำของชาวบ้านที่นี่ก็ค่อนข้างจะน่าแปลกสำหรับผมสักสักสักหน่อยนะเพราะว่า เขาจะมีการใช้น้ำมงน้ำมันเอามาเจียวกับกระเทียม ใส่ใส่หมูแต่เขาบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นหมูนะมันเป็นไก่เป็นปลาเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อสัตว์ ซึ่งรสชาติของตัวยำเองเนี่ย จะรสชาติเข้มข้นฮะ จัดจัดรสจัดจัดจัดจะมีคือตัวใบเนี่ยถึงแม้พอเราไปนึ่งไปแล้วเนี่ยพอเอามาทำแล้วเนี่ยรสชาติจะมีฝาดนิดๆอมฝาดนิดๆแต่ส่วนแกงนะครับส่วนแกงของเขาเนี่ย วันนี้ที่แม่ลาเขาแกงให้เรากินเนี่ยมันเป็นแกงผักเฮือดที่เป็นแบบแกงแบบโบราณ ก็คือแกงแบบใช้ ใช้แบบไม่ใช้น้ำมันใช้น้ำเปล่า ซึ่ง คือถ้าจะกินผักเฮือดนะเขาบอกว่าต้องมากินช่วงนี้เท่านั้นครับชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่ามันจะมีออกช่วงปลายกุมภาจนถึงต้นมีนาจะมีอยู่ช่วงแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แค่นั้นเอง ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากลองอย่างผมต้องมาที่นี่ครับที่แม่เสลียงนะฮะที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อิ่มแล้วเหรอพี่
ยัง
ยังก็เติมดิเอาอีกดิ
ตันใจออกทีวี